ຮັບທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Bright ไอ ที หรือว่าแสงสว่างแห่ง ไอ ที เนาะเอาตอนนี้ก็คือเก่าเนาะอยู่กับข้าพเจ้าเองเนาะเกลมอนวงดารามื้อนี้เราจะมาสอนอ่าเกี่ยวกับอ่าเสียงโทรศัพท์อยู่ในระบบ Android ต่อเนาะอ่าตอนนี้เรามีสองระบบที่ว่าจะมาอธิบายให้ฟังเนาะหลายคนโทรเข้ามาถามว่าอ่าระบบ Android เฮานี่นะ มันจะมีระบบปฏิบัติการของเสียงหั่นมีแนวใดเนาะก็คือเข้าใจง่ายๆเนาะ ระบบ Android ระบบเสียงสิเนาะก็คล้ายคือคอมพิวเตอร์เนาะคอมพิวเตอร์นี่เราจะมีระบบของโปรแกรม JAWS หรือว่าอ่าถ้าเป็นอ่านะอีกโปรแกรมใหม่ๆขึ้นมาก็โปรแกรม เอ็น วี ดี เอ สิเนาะแต่ว่าเสียงมันจะมีเสียง Eloquent หรือว่าเสียงอ่าต่างๆ พี พี เอ ตาทิพย์หยังเสียงจะเป็นเสียงเดียวกันเนาะบ่ว่าเราจะใช้อ่าโปรแกรม JAWS เราก็ใช้เสียงตัวนั้นได้แล้วก็อ่าเราใช้เสียงอ่า Eloquent หรือว่าเสียงอันตัวนั้นเราก็สามารถใช้นำ เอ็น วี ดี เอ ก็ได้ หรือว่าโปรแกรม JAWS ก็ได้สินะเนาะอ่าในโทรศัพท์ก็เช่นเดียวกันเนาะเราสามารถใช้เสียงที่เป็นเสียงเดียวกัน แต่ว่าระบบปฏิบัติการต่างกันเนาะก็คือแต่ก่อนเราจะมักใช้อันน่ะ Talkback เนาะ Talkback ที่ว่ามากับ Android เนาะส่วนหลายอ่าพี่กันตาเรามักใช้แต่ตอนนี้เขาบ่ได้บ่ได้อันนั้นแล้วเนาะบ่มีการอัปเดตเนาะถือว่ามาฮอดระดับนั้น แล้วก็โทรศัพท์ใหม่ๆ ระบบ Android ตัวใหม่ๆขึ้นมา เขาจะใช้อ่าระบบปฏิบัติการของ Voice Assistant เนาะสำหรับ Voice Assistant จะมีวิธีการตั้งค่าแนวใดเนาะก็มีหลายอย่าง แต่ตอนนี้เราจะมาบอกวิธีการตั้งค่าการพิมพ์เนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นได้ขอมาว่าอยากให้อันสอนตั้งค่าการพิมพ์แหน่ว่าซั่นเนาะอ้าวก็ <coughs> มาเบิ่งกันเลยเนาะว่าเราจะมีวิธีการตั้งค่าแนวใดเนาะอ่าเปิดเสียงขึ้นมาเลย
เปิด
Voice assistant. One U I home.
อัตราสุนทรรับห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<coughs>
สี่สิบห้าเปอร์สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เนาะเริ่มต้นให้ไปหาการตั้งค่าเนาะ
การตั้งค่า
การตั้งค่านี่แหละ
การตั้งค่า แสดงรายการหนึ่งถึงสิบสี่จากสาม
หลังจากนั้นให้ปัดไปหาคำว่า
การจัดการทั่วไป ภาษา และการใส่ข้อมูล วันที่ และเวลารีเซ็ตในรายการสามการช่วยเหลือการเข้าถึง
โอ้ขออภัยเนาะ
เมนู
การช่วยเหลือการเข้าถึง
Voice assistant.
เสียงโมโนและเมนู
นี่แหละเนาะ หลังจากเราเข้ามาในนี้
การช่วยเหลือการเข้าถึงแสดงรายการหนึ่งจากหนึ่ง
ให้ไปหาคำว่า
อ่านหน้าจอรับคำ แนะนำเสียงพูด และการควบคุมพิเศษที่ช่วยคุณเข้าถึงได้โดยไม่ต้องเห็นหน้าจอในรายการสิบรายการ
ตัวอ่านหน้าจอรับคำนี่แหละเนาะปัดมาให้มันเจอเนาะตัวนี้เนาะ
ย่ออ่านหน้าจอรับคำ แนะนำเสียงพูด และการควบคุมพิเศษที่
ต่อเข้าไป
อ่านหน้าจอ แสดงรายการหนึ่งถึงห้าจากห้า
เนาะก่อนเราจะมาตั้งค่าเนาะมันจะมี สาม จุดให้เราตั้งค่าในการพิมพ์หรือว่าในการสัมผัสเนาะคันสิว่าในการสัมผัสก็ได้เนาะเพราะว่าเราสามารถกดอ่าปุ่มโทรใช่เนาะกดเลขโทรหรือว่าเขาเอิ้นว่า keypad เนี่ยนะเนาะเออนั่นแหละก็สามารถกดครั้งหนึ่งหรือว่ากดสองครั้งอย่างซี้เนาะหรือเป็นพิมพ์ก็คือกันเนาะเราเข้าไปเวลาเราลูบไปสัมผัสเจอตัวอักษรเราอยากยกมือแล้วให้มันพิมพ์ให้หรือว่าเราต้องเคาะสองบาทหยังประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญแม่นปุ่มกลับอีกเนาะหรือว่าปุ่ม back หรือว่าปุ่ม home ปุ่มหน้าหลักซี้เนาะเราก็สามารถไปตั้งได้เนาะให้มันสัมผัสบาทเดียวหรือว่าสองบาทซี้เนาะแต่ตอนนี้หลังจากเข้ามาตัวนี้แล้วเราปัดไปหาคำว่า อันน่ะตัวนี้เนาะ
การพิมพ์ดุนใช้
Samsung keyboard.
และปุ่มกดโดยการแตะปุ่มหนึ่งครั้งเปิดใช้งานอยู่สลับในรายการห้ารายการ
นี่ตัวนี้ข้าพเจ้าเปิดใช้งานอยู่เนาะ ฟังอีกเทื่อนึง
การฝึกการพิมพ์ดุนใช้
Samsung keyboard.
และปุ่มกดโดยการแตะปุ่มหนึ่งครั้งเปิดใช้งานอยู่สลับ
การพิมพ์ด่วนเนาะ เพื่อให้ใช้แป้นพิมพ์หรือแป้นคีย์บอร์ดง่ายขึ้นเพิ่นว่าเนาะให้เปิดใช้งาน ตัวนี้เปิดใช้งานเลยเนาะถ้าเราเปิดใช้งานเวลาเราสัมผัสไปเจอตัวอักษรเวลาเรายกมันจะพิมพ์ให้อัตโนมัติเนาะเออเราจะบ่ได้ไปเคาะสองบาทเนาะตัวที่สองที่สามอยากให้ฮู้อีกก็คือ หลังจากเราเข้ามาในนี้เราให้ปัดไปหาคำว่าตั้งค่าเนาะตั้งค่าในที่นี้เนาะก็คือตั้งค่า Voice Assistant นั่นแหละเนาะเพราะว่าตอนนี้เราเข้ามาใน Voice Assistant
การตั้งค่าเมื่อการตั้งค่า
นี่ปัดไปจะเจอการตั้งค่าเนาะมันมันจะอยู่ติดกับตัวนี้แหละ
การพิมพ์ดุนใช้
การพิมพ์ด่วน
Samsung keyboard.
และปุ่มกดโดยการตั้งค่า
เนาะเรา ปัดไปอีกบันหนึ่งจะเจอการตั้งค่าแล้วก็เข้าไป
การตั้งค่า แสดงรายการหนึ่งถึงสิบเอ็ดจากยี่สิบสาม
แล้วก็เราก็ปัดไปเรื่อยๆจนเจอคำว่าเดี๋ยวข้าพเจ้าก็บ่จื่อชื่อมันเนาะ
พูดรหัสผ่านอ่านออกอ่านออกเสียง
I D.
การตอบการตอบสนองปิดใช้งานอยู่ มุ่งเน้นที่การนำทางตุระบูโฟกการเปิดใช้งานโดยแถบการนำทางการเปิดใช้งานโดยแตะครั้งเดียวแต่รายการที่โฟกัสในปัจจุบันเพื่อเปิดใช้เบต้าเปิดใช้งานอยู่สลับแสดงรายการ
นี่นี่
สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดจากยี่สิบสาม
การเปิดใช้งานแบบแตะครั้งเดียวเนาะตัวนี้ก็สำคัญคือกันเนาะก็ลืมบอกไปว่า <coughs> เราจะมาตั้งค่าการสัมผัสเนาะตัวตัวนี้แม่นเวลาเราจะสัมผัสแอปไปเนาะตัวอย่างว่าเราลูบๆๆๆไปเนาะสัมผัสไปไปเจอ WhatsApp ซี้เนาะแล้วเราก็ยกมือขึ้นแล้วเราก็เตาะบาทหนึ่งแล้วมันจะเข้าเนาะเราบ่จำเป็นต้องเคาะสองบาทเนาะตัวนี้นะเนาะข้าพเจ้าได้เปิดใช้งานไว้แล้ว
ตุระบูโฟกัสการเปิดใช้งานโดยแตะครั้งเดียวแต่รายการที่โฟกัสในปัจจุบันเพื่อเปิดใช้เบต้าเปิดใช้งานอยู่สลับแสดงรายการ
นี่ตัวนี้ข้าพเจ้าเปิดใช้เนาะเพราะว่า
สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดจากยี่สิบสาม
เราไปเจอนี่เราต่อบาทหนึ่งแล้วก็ยกมือแล้วต่ออีกบาทหนึ่งมันจะเข้าไปเลยเนาะเราบ่ต้องเคาะสองบาทก็ได้
แถบการนำทางโดยแตะครั้งเดียวใช้ปุ่มหน้าหลักกลับและล่าสุดด้วยการแตะครั้งเดียวเปิดใช้งานอยู่สลับ
ตัวนี้แหละเนาะที่ข้าพเจ้าได้บอกก่อนหน้านั้นว่าปุ่ม back หรือปุ่มถอยหลังหรือปุ่ม home ปุ่มหน้าหลักเรานะเนาะจะแตะครั้งเดียวหรือสองครั้งเวลาเราจะออกหรือว่าถอยหลังส่วนหลายเนาะก่อนจะมีตัวนี้เพราะว่าพิการตาเราแม่นไผที่บ่ลึง Android ซี้เนาะเราสัมผัสไปอยู่ทางลุ่มๆเนาะบางเทื่อเราบังเอิญไปเตาะถูกมันก็ถอยหลังออกเลยซี้เนาะสำหรับผู้ที่บ่ลึงปานใดเราก็ใส่สองบาทเนาะคันสิกลับหลังเรามันก็มาเตาะก็ว่า back หรือว่าถอยหลังหยังเราก็เคาะสองบาทจึงออกหั้นเนาะแต่ตอนนี้ข้าพเจ้าเปิดใช้งานอยู่
แถบการนำทางโดยแตะครั้งเดียวใช้ปุ่มหน้าหลักกลับและล่าสุดด้วยการแตะครั้งเดียวเปิดใช้งานอยู่สลับ
นี่แหละเนาะฮะแล้วก็ถอยหลังบาทหนึ่งเนาะตอนนี้เราเข้าตั้งค่า Talkback เออบ่แม่น Talkback นะตั้งค่า Voice Assistant เนาะบัดนี้ถอยออกมา
อ่านหน้าจอ
ยังมีตัวหนึ่งอยู่ในนี่แหละเนาะข้าพเจ้าลองต่อไปเบิ่งว่ามันตั้งค่าหยังเนาะเกี่ยว
การพิมพ์ดุนใช้
Samsung keyboard.
กับพิมพ์นี่แหละแต่บ่จื่อปานใดเนาะ
และปุ่มกดโดยการแตะปุ่มหนึ่งครั้งการตั้งค่าเมื่อ
Voice
เมื่อ
Voice assistant.
เปิดอยู่หาตำแหน่งอ่านหน้า
Voices.
การฝึกใช้งานการพิมพ์ดุนใช้
Samsung keyboard.
และปุ่มกดโดยการแตะปุ่มหนึ่งครั้งเปิดใช้งานอยู่สลับ
เปิดแล้วเนาะตัวนี้เนาะอ้าวสำหรับการตั้งค่าการสัมผัสเนาะเอาไปสามตัวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมีตัวใดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะอ่าเฮ็ดลงให้อีกเนาะแต่ว่าคงจะหมดแต่เท่านี้แล้วแหละเนาะการสัมผัสของเราถือว่ามีสามอันเนาะอันที่หนึ่งก็คือเปิดให้อ่าสัมผัสแป้นพิมพ์ครั้งเดียวเนาะตัวที่สองก็คือให้สัมผัสอันน่ะ บาทเดียว เวลาเราแอปหั้นนะเนาะ ยกมือแล้วก็เตาะเข้าไปบาทหนึ่งให้มันเข้าเลยเนาะบ่ต้องเคาะสองบาทเนาะ ตัวต่อมาก็ปุ่มหน้าหลักหรือว่าปุ่ม back หั้นให้มันเป็นบาทเดียวเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะ ขอบใจสำหรับการติดตามและการกดไลค์กดแชร์